พลอยมาแล้วมาแล้วเหรียญรุ่นประสบการณ์ที่ล่าสุดจ้าวันที่1ที่ผ่านมา
มามามา
เป็นเหรียญเสมาสมปรารถนาค่ะพี่ปี43อูเซียนนะคะ
มีเซียนด้วยสีสวย
เนี่ยอูเซียนผิวสวยแบบนี้เลยค่ะ นี่ เป็นลายพังๆเลยค่ะทุกคน
อืม
คือวาจั่งสี่ แฟนหนูนะเพิ่นฝัน ฝันว่าเอาเหรียญฉลองเจดีย์ปี46ของหลวงปู่อะค่ะ ไปจุ่มน้ำเกลือ ด้วยความว่าผิวเขาเป็นผิวไฟเนาะแดงๆไงเนาะเอาไปจุ่มน้ำเกลือก็เป็นดำๆบัดนี้แฟนหนูก็เลยงงว่าอ้าวตกลงเนี่ย คือเราเอาไปจุ่มทำไม เพราะว่าเฮาเนี่ยคือเฮาเป็นช่างเหลี่ยมนะคะ เราก็ฮู้ว่าเออถ้าเอาไปจุ่มนะพระเนี่ยก็สิเสียหายแม่นบ่ แล้วพอนี้พอมันฝันก็สะดุ้งขึ้นมาบอกหนูว่าแม่เพิ่นว่าซื้อเลขไว้ในเด้อ46เพิ่นว่า อันนี้ก็เลยเป็นที่มาคือ หนูซื้อเบอร์พระนะคะซื้อเบอร์พระเบอร์ละ400กับพอดีพอดีมาถือออกนี่ว่าออก46พอดีก็ได้เหรียญเสมาสมปรารถนาเหรียญนี้ค่ะทุกคน
Wow.
นี่คือแบบว่าก่อนเลขสิออกเด้หนูขี่เขาบ้านหนูก็ว่าหลวงปู่เอ้ยจังได้ก็ให้หนูได้เหรียญนี้เด้อรู้สึกอยากได้แฮง <laughs> ขี่ไปกับจมไปนะคะทุกคน
ซื้อตัวเดียวผมเลย
ซื้อตัวเดียวค่ะ4664ค่ะทุกคน
อ่า
เบอร์ละ400เอาหนูไม่เคยซื้อหลายขนาดนั้นเลย นะคะ ก็จะเป็นความโชคดีของเรานะคะหลวงปู่ก็ได้เดี๋ยวมาอยู่น้ำเฮาด้วยค่ะเด้อเอาเปิดดูได้เลยจ้ะเสมาสมปรารถนาปี46ค่ะ
ปี 46
ตอนนี้เอ้ย
46กันลี
<laughs> ปี43
เออปี 43
เออ 46นั่นเลย
เนี่ย
เนี่ยค่ะ ตอนนี้สร้าง10,000เหรียญนะคะ ทองแดง
ใช่10,000เลย
ทองแดงสร้าง10,000เหรียญค่ะ แต่ว่านี่ก็คือความเป็นไปได้ของเขาข้างหลังมีบอกที่เป็นด่างๆไป
โอ้แต่ว่าอันนี้ก็สวยมาก
เนี่ยค่ะ ก็มีอันนี้คือเป็นเนื้อเดิมเขาเนาะที่มีความแดง แต่ว่าตัวนี้คือมีความแดงอยู่ค่ะ นี่มีความแบบมันนี้
ใช่ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นพลาง
เขาจะมีอูเซียนเนาะอันนี้เขาจะแบ่งเป็นอูเซียนแต่อันนี้เขาไม่ได้บอกเนาะว่าแบ่งอูเซียน
ช้ำๆแบบนี้นะ หมื่น ใช่10,000ก็จะมีอูเซียนกับอูไม่เซียน
ใช่ค่ะ จะมีอูเซียนกับอูไม่เซียนแต่ไม่ได้ระบุว่า
อูเซียนจะนิยมกว่าเท่านั้น
ใช่ค่ะ
การนิยม
เหรียญคือสวยค่ะนี่ค่ะเสมาสมปรารถนาแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่เหรียญสวยแห้ง เนี่ยค่ะ เหรียญประสบการณ์ล่าสุดนะคะ
อืม
<laughs> นี่ค่ะ สมปรารถนาปี46เปิดได้นี่ดิล่ะ
ซื้ออะไรถือกว่า
แม่นตัวเดียวๆเลยเอา
เรือ
มีคนมาซื้อลอตเตอรี่ตั้งแต่มีซื้อลอตเตอรี่นะเด้ได้ลอตเตอรี่2ใบนะคะทุกคนเพิ่นก็ว่าซื้อคือบ่ซื้อเลขอื่นบ่ค่ะถ้าคันออกบนเนี่ยบ่เป็นหยังค่ะหนูมั่นใจเลขนี้แฮง
อืมซื้อเด็กรางอย่างเดียว
เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ ก็เลย จับอย่างเดียวซื้อเบอร์พระอย่างเดียว
อืม
เนี่ยค่ะเป็นเบอร์พระนะคะทุกคน
กับลอตเตอรี่
กับลอตเตอรี่ได้พระ1องค์ แล้วก็ได้ลอตเตอรี่2ใบนะคะ46 ตั้งแต่ที่ไม่เคยได้ซื้อหนูไม่ค่อยซื้อนะคะไม่ค่อยเสี่ยงโชคเรื่องนี้เพราะว่า
อืม แต่เราบอกคนอื่นถูกดี
เราบอกคนอื่นแต่ว่าหนูไม่ค่อยเสี่ยงโชครุ่นนี้ค่ะเนี่ยค่ะ
แต่ว่าถ้าบอกคนอื่นกลัวแบบแต่งวันนี้ซื้อจริงๆเลย
ใช่ค่ะยังไงก็มาแสดงความยินดีกับเราได้นะคะทุกคน <laughs> เหรียญประสบการณ์ของเราค่ะไปแล้ว